กินข้าวหมากหลายครั้งซื่อๆแหม
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาวัดเด้อ
พันเก้ากว่าแหมแม่ ยอดวิวแหม
เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งให้ภาพบรรยายเอา อันนี้เขาเอิ้นกะต่าข้าว เขา เขาเฮ็ดอันนั้นมาแหม สาดเดือนสิบแหม บ้านเราเขาเอิ้นสาดเดือนสิบนั่นแหม
บุญของพญาศาสตร์
บุญ บุญข้าวพญาสาทนั่นแหม เออ
ของพญาศาสตร์
นี่ล่ะ บ้านลำจวนบ้านอีสานจังหวัดบุรีรัมย์
บ้านเขาก็เอิ้นบุญขอศาสตร์ บ้านเขาก็เอิ้นบุญขอศาสตร์
เออ บุญข้าวสากก็แม่น
พญาศาสตร์อันเดียวกัน
เออข้าวพญาสาทก็อันเดียวกันนั่นแหละจ้ะ สาทเดือนสิบก็อันเดียวกันนี่ล่ะ อันนี้จังหวัดบุรีรัมย์เด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะเพิ่นพามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ตามประเพณีล่ะจ้ะ อันนี้อยู่วัดบ้านโนนศิลาอยู่ ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นี่ล่ะจ้ะ อันนี้กะต่ากะต่าข้าวมัน เขาเอิ้นว่าอั่นข้าวสาก เวลาเสร็จแล้ว เวลาพระเพิ่นทำพิธีแล้วแหม บัดนี้เราก็เอาไปยายนาเด้อ รู้จักคำว่ายายบ่จ้ะ เอาไปวางตามไร่นาตามบิ่งนานั่นแหม เออ ประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้
เฮ็ด
ชาวบ้านเพิ่นก็ห่อห่อข้าวใหญ่นั่น
ฮีตสิบสองฮีตสิบสองข้อสิบสี่
เออ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาเจ้าเอิ้นว่าฮีตสิบสองคองสิบสี่ พู้นห่อข้าวใหญ่ ห่อข้าวใหญ่นี่สำหรับ
ถวายพระ
เออ สำหรับอั่นถวายพระอยู่ทางเทิงพู้นจ้ะ อยู่ทางเทิงพู้น อยู่เทิง
ห่อข้าวน้อยกับ
อยู่เทิง
ข้าวน้อยเป็นการ
โต๊ะพู้น
เอาไปให้บรรพบุรุษที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
เออ อันนี้เป็นกะต่าห่อข้าวน้อยเด้อจ้ะ ของ ของผู้ใดของผู้นั้นเด้อจ้ะนี่ ที่เพิ่นเฮ็ดมานี่ เวลาพระเพิ่นทำพิธีแล้วเพิ่นก็ อั่น เราก็สิเอาไปยายนา
ห่อข้าวน้อยห่อข้าวน้อยต้องไปวางหน้าธาตุ
ห่อห่อ ห่อข้าวน้อยนี่ เออ เวลาพระเพิ่นทำพิธีแล้วเราต้องไปวางหน้าธาตุบรรพบุรุษเราเด้อจ้ะ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ข้าวสากเป็นสายเป็นสายไปวางนำไร่นำนา
เออ มัน มันสิมีสามอย่างเด้อจ้ะ ห่อข้าวใหญ่อยู่เทิงโต๊ะพู้นทางพู้นเด้อจ้ะ อันนั้นสำหรับพระเพิ่นฉัน ฉันเพลแหม
ห่อข้าวน้อย
บัดนี้
ไปให้
ห่อ ห่อข้าวน้อยในกะต่านี่กับ
เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
กับอันที่เพิ่นเฮ็ดเป็นเส้น เป็นเส้นเส้นเนี่ย
สายเฮ็ดเป็นสายนั่นก็ไปวางไร่วางนาห้อยนำต้นไม้
เป็นเส้นเป็นสายนี่ เขา เขาทำพิธีเสร็จแล้วเขาสิเอาไปวางคล้ายๆว่า
ผีบริษัท
เอา ให้ผีบริษัทที่อยู่ อยู่ตาม
ไร่ตามนาตามหั้วตามสวน
ไร่นานาเราที่ ที่เพิ่นนั่นดูแลตามไร่ตามนาตามสวนเราให้ ให้เจ้าของอุดมสมบูรณ์อิหยังจั่งซี้น่ะจ้ะ ความหมายเป็นแบบนั้น เออ ห่อข้าวน้อยก็อยู่ในกะต่านี่ล่ะ ห่อข้าวน้อยก็เพิ่นก็สิเอาไปวางอั่นหน้าธาตุบรรพบุรุษเราที่บรรพบุรุษเราที่ล่วงลับไปแล้วน่ะจ้ะ เออ นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าบุญข้าวสากเป็นจั่งซี้แหละจ้ะ เด้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโดนเด้อถ่าย พอสมควรเด้อจ้ะเด้ออยู่วัดบ้านโนนศิลานี่แหละจ้ะ ตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เด้อจ้ะเด้อ สาทเดือนสิบ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพระเพิ่นสิทำพิธีแล้วเพิ่นสิพาทำพิธีแล้ว เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเด้อเพิ่นเปิดเครื่องเสียงแล้วอาจสิเสียงดังแน่ ถ้าแม่นนั่นสงสัยอันใดก็เขียนคอมเมนต์มาไว้เดี๋ยวลำจวนสิเข้าไปตอบให้เด้อจ้าเด้อ ซ้ำนี่ก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ